สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง MA Auto Review วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถ SUV สุดทันสมัยจากค่ายจีนที่กำลังได้รับความนิยมมากขึ้นในตลาดโลก รวมถึงในบ้านเราอย่าง Chery Tiggo 7 Pro 1.6L รุ่นปี 2025 เริ่มกันที่รูปลักษณ์ภายนอกของเจ้า Tiggo 7 Pro รุ่นใหม่นี้ต้องบอกเลยว่าเคอรี่ทำการบ้านมาอย่างดีด้วยดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวดูพรีเมียมยิ่งขึ้นกระจังหน้าทรงหกเหลี่ยมขนาดใหญ่ตกแต่งด้วยลายโครเมียมที่ช่วยเพิ่มความหรูหรา พร้อมไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์เพรียวบางเชื่อมต่อกับเส้นสายตัวรถได้อย่างลงตัว กันชนหน้าดูสปอร์ตเสริมความดุดันขณะที่ด้านข้างมีเส้นสายที่พาดผ่านตัวรถช่วยเน้นความปราดเปรียว ด้านท้ายรถก็น่าสนใจไม่แพ้กันด้วยไฟท้ายแบบ LED ดีไซน์ยาวตลอดแนวพร้อมไฟเบรกแบบไดนามิกกันชนหลังขนาดใหญ่พร้อมแผ่นกันกระแทกและปลายท่อคู่เสมือนจริงที่ช่วยเสริมภาพลักษณ์ของรถให้ดูพรีเมียมมากขึ้น ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วลายใหม่ช่วยให้รถดูแข็งแรงและมีความเป็น SUV เต็มตัว ในส่วนของขุมพลัง Tiggo 7 Pro 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 1.6 ลิตร แบบ 4 สูบให้กำลังสูงสุดที่ประมาณ 197 แรงม้าแรงบิดสูงสุดประมาณ 290 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ Dual Clutch 7 สปีดซึ่งให้การตอบสนองที่รวดเร็วและนุ่มนวลสามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลาประมาณ 9 วินาที ระบบขับเคลื่อนแบบล้อหน้าช่วยให้ควบคุมง่าย และประหยัดน้ำมันมากขึ้น การขับขี่ถือว่าทำได้ดีพอสมควรในกลุ่มรถ SUV ขนาดกลางการเร่งแซงบนถนนหลวงทำได้สบายช่วงล่างมีการปรับปรุงให้มีความนุ่มนวลมากขึ้น แต่ยังคงเกาะถนนได้ดีในช่วงเข้าโค้งการควบคุมพวงมาลัยทำได้แม่นยำมีโหมดการขับขี่ให้เลือกทั้งแบบประหยัด แบบสปอร์ต และแบบอัตโนมัติเพื่อความเหมาะสมในแต่ละสถานการณ์ มาดูภายในห้องโดยสารกันบ้างภายในของ Tiggo 7 Pro โดดเด่นด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยใช้วัสดุแบบ soft touch ในหอลายจุดเบาะนั่งหุ้มด้วยหนังสังเคราะห์คุณภาพสูง พร้อมระบบปรับไฟฟ้าทั้งฝั่งคนขับและผู้โดยสารตอนหน้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงดีคัทที่ดูสปอร์ตและจับถนัดมือ หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด 12.3 นิ้วพร้อมระบบสัมผัสและเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้รองรับการสั่งงานด้วยเสียงรวมถึงหน้าจอแสดงผลหลังพวงมาลัยแบบดิจิตอลเต็มรูปแบบ ขนาด 12.3 นิ้วเช่นกันให้ความรู้สึกไฮเทคเหมือนรถยุโรป มีระบบแอร์แยกซ้ายขวาพร้อมระบบกรองอากาศ PM 2.5 และหลังคาพาโนรามิกซันรูฟที่เพิ่มความโปร่งสบายในห้องโดยสาร เบาะหลังมีพื้นที่วางขากว้างขวาง พนักพิงปรับเอนได้พร้อมที่พักแขนตรงกลางมีช่อง USB สำหรับชาร์จโทรศัพท์ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง รวมถึงพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายขนาดใหญ่ รองรับการพับเบาะแบบ 60 ต่อ 40 เพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งาน ในเรื่องของระบบความปลอดภัย Tiggo 7 Pro จัดเต็มด้วยระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ AEB ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนพร้อมช่วยประคองกลับ กล้องมองรอบคัน 360 องศา ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ ถุงลมนิรภัย 6 จุด ระบบควบคุมการทรงตัวและระบบป้องกันล้อหมุนฟรี สำหรับราคาค่าตัวของ Chery Tiggo 7 Pro 1.6L ปี 2025 ในตลาดต่างประเทศเริ่มต้นที่ประมาณ 950,000 ถึง 1,50,000 บาทขึ้นอยู่กับออปชั่นและประเทศที่จัดจำหน่าย ซึ่งถ้าเข้ามาทำตลาดในไทยคาดว่าจะมีราคาประมาณ 1 ล้านบาทต้นๆ ซึ่งถือว่าน่าสนใจมากเมื่อเทียบกับสิ่งที่รถรุ่นนี้ให้มา โดยรวมแล้ว Chery Tiggo 7 Pro 2025 ถือเป็น SUV ขนาดกลางที่ให้ความคุ้มค่าเกินราคา